อ่าเร่งก่อนเร่งก่อนนะให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูดรอบจะขึ้นประมาณ สองพันห้าร้อย รอบโอเคได้แล้วเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์ก่อนแล้วเท้าขวายกอ่าว่างลงมาว่างก่อนอย่าบิดเกียร์อย่าบิดเกียร์ลงมาว่างครับลงมาว่างแล้วดันซ้ายดันลงเออเอาปล่อยคลัตช์แล้วเร่งต่อ ปล่อยคลัตช์ก่อนอย่าเร่งนำอย่าเร่งนำปล่อยคลัตช์ก่อน อ่าเร่งต่อเลยครับ เมื่อกี้ จากเกียร์หนึ่งลงมาก็เป็นเกียร์ว่างแหละแต่น้องรถไปโยกซ้ายโยกขวานะครับจะทำให้อ่าจังหวะในการเข้าเกียร์เนี่ยนะครับยากขึ้นเนาะโอเคไม่เป็นไรครับ ใช้เกียร์สองไปก่อนเรื่อยๆ เดี๋ยวกูจะให้เข้าเกียร์สามนะทำตามเนาะ เร่งนิดนึงให้ได้รอบเกียร์สองเราจะเร่งได้ประมาณสี่สิบเสียงเครื่องยนต์จะดังวูดอ่าได้รอบแล้วนะมืออย่าเพิ่งออกมาจากพวงมาลัยเหยียบคลัตช์ให้สุดก่อนแล้วเท้าขวายกจากคันเร่งเท้าขวาโอเคเปลี่ยนเลยครับจากเกียร์สองขึ้นมาข้างบนแล้วก็ขึ้นตรงเลย โอเคปล่อยคลัตช์ก่อนแล้วค่อยกดคันเร่งปล่อยคลัตช์ก่อนนะอย่าเร่งนำปล่อยคลัตช์ก่อนโอเคปล่อยคลัตช์หมดแล้วกดคันเร่ง ถ้าคลัตช์เรายังเหยียบอยู่นะแล้วเราไปกดคันเร่งเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงคันเร่งแล้ววูดนะครับนี่คือเร่งนำไปก่อน ทั้งที่เรายังไม่ปล่อยคลัตช์นะเพราะนั้นเราจะให้รถไประวังคนข้ามถนนไหมนั้นถ้าเราจะให้รถไปคลัตช์เราต้องปล่อยออกมาก่อนเนาะปล่อยมาให้ให้หมดก่อนแล้วค่อยกดคันเร่งโอเคเร่งคันเร่งนิดนึงครับ เดี๋ยวครูจะให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้าตรงนู้นนะ เลยกองปราบตรงนี้ไปก่อน โอเคอ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้นมองกระจกมองข้างด้านซ้ายมีมอเตอร์ไซค์คันสีแดงนะโอเคเขาเห็นแล้วละเราตีไปขวาแล้วมองข้างหน้าตอนนี้มาเกียร์สามใช่ไหมเราจะลดไปเกียร์สองนะทำตามนะเหยียบเบรกก่อนแล้วก็เหยียบขารถไม่ต้องหยุดจากเกียร์สามลงมาว่างก่อน ลงมาว่างดันซ้ายสุดดันซ้ายไม่ใช่นะเกียร์สี่ดันซ้ายก่อนว่างแล้วดันซ้ายดันลงดันลงโอเคอ่าหมุนซ้ายเลยหมุนครับปล่อยคลัตช์ออกมา อ่าหมุนอีกครับหมุนอีก โอเคอย่าเพิ่งปล่อยคลัตช์นะคืนก่อนคืนให้ครบก่อนให้ครบให้ครบก่อนให้ครบดีครับแล้วปล่อยคลัตช์ออกมาให้รถไหลต่อเนื่องดีโอเคปล่อยคลัตช์หมดแล้วกดคันเร่งเบาๆ นะครับมีลูกระนาดอยู่นะอย่ากดคันเร่งเยอะนะอย่ารถจะกระโดดแรง อ่าล้อหลังลงจากลูกระนาดปุ๊บกดคันเร่งได้ตอนนี้เรากลับมาเป็นเกียร์อะไรพอจำได้ไหม
เกียร์สอง
ถูกต้องนะครับโอเคเร่งคันเร่งต่อเนื่องเลย นะครับ มีลูกระนาดนะครับแล้วก็เช้านิดนึงเราจะรู้ได้อย่างไรว่าข้างหน้าเรามีลูกระนาดสังเกตจากรถคันหน้าเนี่ย ถ้าเขารถเขากระโดดตรงไหนนั่นคือลูกระนาดนะครับเราจะได้ ระวังไว้แต่เนิ่นๆเนาะเพราะหลายคนไม่รู้นะขับมาเร็วนี่รถจะกระโดดเลย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรตีขึ้น อตอนนี้เร่งคันเร่งนิดนึงก่อนเบาๆเดี๋ยวครูจะให้กลับไปเป็นเกียร์หนึ่งเนาะ โอเควิธีการก็คือตอนนี้เรามาเกียร์สองใช่ไหมกดเบรกก่อน เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดจากเกียร์สองขึ้นมาว่างก่อน ดันซ้าย ใกล้เข้าไปอ่า ดันซ้ายแล้วก็ดันขึ้นยางอ่าปล่อยคลัตช์ออกมา ปล่อยคลัตช์ ปล่อยคลัตช์เบาๆปล่อยคลัตช์ อ่ามองขวาด้วย มองขวานู่นหลังแท็กซี่นั้นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าหลังมอเตอร์ไซค์นี้อ่าหมุนซ้ายเลยเลี้ยวไปต้องอยู่เลนซ้ายนะ ปล่อยคลัตช์ออกมา ปล่อยอ่าแล้วก็คืนกลับคืนให้ครบแล้วก็คันเร่งนิดนึงครับแล้วออกขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาเลย เปิดไฟเลี้ยวขวาตีลงโอเคเร่งเพิ่มนิดนึง เพราะเดี๋ยวกูจะให้เลี้ยวขวาข้างหน้าเร่งเพิ่มอีก เร่งเพิ่มอีก อ่าเปลี่ยนเป็นเกียร์สองทำตามนะเท้าซ้ายเหยียบก่อนเท้าขวายกขึ้นมาจากเกียร์หนึ่งลงมาว่างว่างซ้ายเหยียบคลัตช์สุดติเหยียบคลัตช์สุดเลย เออโอเคปล่อยคลัตช์มาคลัตช์เหยียบไม่สุด ไม่เป็นไร คลัตช์ต้องเหยียบให้สุดเมื่อกี้จะรู้สึกว่าเข้าเกียร์ยากไหม
ครับ
เพราะเท้าซ้ายเราเหยียบไม่สุดไงเราก็เลยเปลี่ยนจากเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองได้ยากโอเคตอนนี้เหยียบเบรกนิดนึง แล้วก็คลัตช์เหยียบให้สุดทุกครั้งนะดูรถก่อนหลังรถคันสีแดงเหยียบคลัตช์ด้วยดิเหยียบคลัตช์ด้วยดิอ่าลองดีมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลย อ่าโอเคอ่าปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์ครับแล้วมอเตอร์ไซค์เสื้อสีแดงนี่เขาตรงมานี่ อ่าหลังคันสีแดงเราจะเข้าเลยนะ อ่าคืนกลับครับ อ่าโอเคปล่อยคลัตช์ให้หมดแล้วเร่งเลยเมื่อกี้เนี่ยน้องน็อตเหยียบเบรกเยอะแล้วรถสั่นมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเหยียบเบรกเยอะคลัตช์ต้องเหยียบด้วยนะ
ครับ
ไม่งั้นถ้าเหยียบเบรกมากไปกว่านั้นรถอาจจะกระตุกแล้วก็ดับเลย นะครับ ดูรถคันหน้าด้วย